สวัสดีครับกิจกรรมส่วนวนความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศรา,ศร,าศร่วมกิจกรรมประดงเดชบีห่งห้าศูนย์ครับครั้งที่เกครั้งสุดท้ายแล้วนะครับตรงกับวันที่29่สิบเกากราคมสองนห้าร้อครับอากาศเปลี่ยนนะครับ วันนี้วันที่29่กรกฎาคม2568เป็นวันที่90ที่ข้าพเจ้าสิบเอกพระองเดชบุญสวัสดิ์ขอถวายเสียงสวดสัทยายพระสุะปริมณ์ต่างๆถวายเป็นวันทบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจะจอดใน้รับประโยชน์นั้นด้วยบุญส่วต่อเนื่องด้วยเถินหนึ่งบทกราบพระท้าทายรังสมาสุภูตัวประควรูปต่างพระค่อนต่างพิบัติมิสวัสดิ์คั สุปฏินโนพระวโตสาวกคสังโฆสังขังนรมามิสมบุชาพรภินารัสมสสุตธสุจิรัปรินิพุโตคุณิธรมโนธานิปรมีจติสกิยวจิวังหุทธังธมัสงขังสรณังคโตปุเชมิรตนตยัธมัจารามิโสตินาสามสุชนุมเทวดาสมุตาจักรเลจุตรักจตุเทวดาสมมุนิราชสสนัุสกมกขังสเกกามจรูเปกริสิการตเตจดลิกีวิมานิติปิเตจกมตรวนันเดกวตุมิเกเต กูมาชยันตุเทวาชลละวิสมัยยขันธปัาติทั้งตาสันติเกยังวันวารจันสาธวุเมุนันตุธรรมสวรรกัโยัมัทันตาธรรมสวรรค์กัลโอยัมัททันตาธรรมสวรรค์กัลโอยัมัทันตา สิ่มสยดผู้พักผ้าัการนมกานมัสสะพะคะวะโตัวระโตสมาสัมปุทสสะนมัสสะะคะวะาตระโตสมาสมุทสสะนมัสสะะคำวะโตระโตสมาสมุทสสะห้าสยดตรสรณะขมรปะทาพุทธังสรณังกฉามิทมังสรณังกฉามิสังฆังสรณังกฉามิตุติยมิพุทธังสรณังกฉามิตุติยมทมังสรณังกฉามิตุติยมิสังฆังสร่ังกฉามิตุติยมิพุทธังสรณังกฉามิตุติยมทมังสรณังกฉามิตุติยมิสังฆังสร ภพส่วนสัจจคิริยาคาถานาติเมสระรังกัญญพุทธเมสระรังวรังอิตินาสจวดเชนัสโธติเมโหตุสัพปทานาติเมสระรังกัญญธรรมโมเมสระรังวรังอิตินาสจวดเชนัสโธติเมโหตุสัพปทานาติเมสระรังอัญญสร้างโฆเมสระรังวรังอิตินาสจวดเชนัสโธติเมโหตุสัพปทา จตนบุตสวัสิรัตนนาปนามข้าทาพุทธังนัเมรัตนพุทธาสิริราชิตังธรรมังนัเมรัตนพุทธาวิสุทธิสารังสังฆังนัเมรัตนพุทธสุสีลัทธิเตงนังนเมติรัตนังรัตนเตยวังสมมาสมุสสริตวัตุเสสะพูตังกันโยยายะยุตตะคุนายุข้าวสาพปวัตังอสุเมตยำปิตตัเทวายะธาติทันเทเอกังวินาจตทิตเรสสะมะสัมปเวนะโลกเกคาถาจิจติเรจปาตุพูตัง กัมบีรยานวิสยังอติทุตัสสถาวิญยาปันทิตาชนีวิชนยรูปังโลกมีเกณฑจิกรันจุปัลปณียังเกสันจิสุตวิสังคนตะยตาเตยานะมหิวชนาตายะสุวสุตัมปิสมุปัสสตังมนะสีสุทธาปาษาตฐานังปุญญะติกานณะมัสมุตตมัปุญญะภูมังทุกขายาปมุจนะมุขาสรนังกตานังปุชเรสุปรมังวิปุจึงในอยังนิพานธสจจิกิริยายุปนิสัยสถังสำมากิเลสมะละโสธนะสิทธิยาจาสาทูหีอัตากุสเลหุปะเสวนียัง ปาเนหิจาปิเสนังขมันนียังไม่วัตสุนาหิตตังเตรุตนังสารนังกตัมหารตินทวังคณะเนสุนัมสุมาณาปุจิมาจปปิเสสตังสุปัสัญนาจิตตาตถานุปาริจาริยาสทารตาจัปุญเยนะตตาสุกเตนะสุขิพะเวโมเตเจนะตัสสะจัจสถาปิสุทีหอตูโยเจทธาธรรมวินัยยมิปมาณพูโตโลกุตระภิสมโยนิยโตสุปจัตัสโสปนิสยาจยาญาหยังเบโขตุกัตเตเยปริจโตสุปสาตการุ แม่น้มกราสิทธิคถาโยจะคุมมาบนมลภาวะกระทศัมังโุพุทโธสุขโตอิมุโตมรัสสปาซาวินิโมจยันโตปะเปสิเกมังชนะตังวินเยังพุทธังวรตังเซรสานามามิโลกัสสนทันจะวินายกันจตันเตชะสเตชะสิทธิหอตุสปันตรายาจวินาสเมโตธรรมโงทโชโยยัตัสสัสตุทเสสิโลกัสวิสุตติมักขันนิยานิโกตมรัสธาริสตาวงสันติกรุสจินโนอธรรมวรตังเซรสานามามิโมะปะทาลังปัชชะทางตันเตชะสเตชะสิทธิหอตุสปันตรายาจวินาสเมโต สัตธมเซนนาสุกตานุโคโยโลกับสภาปุปักิเลสเจตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจ่าสวัสดิธรรมังวิธิทังโรติสังคังวรดตังศิรสานมามีพุทธานุพุทธังสมัสสีละทิทิิงตันเตจัสสาเตจัสิทธิโหตุสมันตรัยยะจวิณาเสมโตกาบุส่วนหน้าโมกขะนาโมอรโตุสมาสมุทุตสัมเมสินโนโมอุตมะธรรมมัสสวัสดิ์ขัดเซวัตินิธะนโมวาสังคัสสปิสุทธสสีละทิทิโนโมอัตยารัตสัลตันัตตายัสสัสทุกังนโมมัคคติเตสาัสสะวุฑุตยัสสปี นโมครปภาวินวิคัจจันตุปัทวานโมครรภาวินสุวติโหตุสัพพทานนโมกรรสะเตชินวิทิมิโหติเตชวา

อธิควาประธานธรรมภะคว่โตสันติเก,กียิมังคทังภาษีตราตาภิกขบสมาทังสุจิตังอัธโนชุกมกาคังสุสารธิวนันเนธนิ้ให้ตุวันธิริยานิรคัน,นติปัทิตาติอธโควาประธานธรรมภะคว่โตสันติเกียิมังคทังภาษี เจตวาคีรังเจตวาปลิขังอิตทีลังอจมะเมชเตจรันตสุทาวิมาลาจกุมตาสุทันตาสุสุนกเตละโคปราติวัตาภะวโตสันติเกอิมังคตังิยะกิติุตังสารนังกตเสนตกอสันยยบุหมิปายามังุสังเทงเวกายังปุิปุริสันติเตอัตโคภควะปิโกมันเตสิยปุเยนาปิโกเวทัสสุลกัตตุสุเทวตสันปิตาห้งเดตะนาคังนยยปิโกสังกัาิปิเตปิโกเวเฮสุงติรมทานังรันโตสมะสมุทาเตสปิวันตังอิตบรมายย kita pabisan santi saja tapi mengatur aja kita masih pegawai tua yang namanya kita juga masih pegawai yang namanya tetapi masih pegawai tua yang namanya tangsun atas itu kemana siklotamasi tang ini dia apa ini dia itu tapi kubakatu baca sosong bakawai tetowoja. Silo kemenu ka sami yi tapu ma tata sita kiri ka parang pei tata sima yi tapu tu salin alo ma bisa mi loo tata ma tapi sa mana bi pa sana ma na wila bi yo ba tata sita yi tawa wane ilbil ba tawi tata tawa ma tata jin sita te. Tama tapi ka wa te cha tapa ma kuro ma kuta sa sana te sa ma turu huliana ma na sa sunga pei ke na tama sisa kung si sa sa ma kuta. A kung ta nda sa ma ka pei nda yau ma ki tawa na cha kuma ta te tapi ka wa yi ma nda jin sa hi inu สัตษฐสสต์วิยาครับผมากระพิบวัตวยที่มั่งตัวชุี่มันตัวนับวัตถุสรีนบุตรธนาพิมพมพิังสมิติมันตะสส้าแม่วตาะขันธ์ตัวอิมันตัวชุติมันตัวนับวัตถุสรีสบ Bodhamana api gamog bhikkhu nasimiti wanang Kira tisa saya kha na tawani noi thi man to chi thi man to na wan to hai satsin api gamog bhikkhu nasimiti wanang icche desa lasa saya kha na tawani noi thi man to chi thi man to na wan to hai satsin api gamog bhikkhu nasimiti wanang me samita pancasatta saya kha na tawani noi thi man to chi thi man to na wan to hai satsin api gamog bhikkhu nasimiti wanang me samita pancasatta saya kha na tawani noi thi man to chi thi man to na wan to hai satsin mo thamana api gamog bhikkhu nasimiti wanang kubbi ro chaiko epolasani me sana api ya nang berupa sa dikubbi ro chaiko sopaka samiti wanang purimanta thi sangra satha ta rupasa dikana panang ati beti ma rihaja sasi suputa pitasa bha bodharam apa lai ตนนั้นบรกสิรมนาถพิมุขพิุนังสมิติวนังทั้ีนันจัดทีสังราชวิรุหของตปัสสัตติกุมนาปติมาราชยศสุุตปิตสสพบนมาะลา ทีที่มโตชุดที่มนโตวนนันโตไอมมมนาภิคุณพิัสมิติว่านางบัญชีมันจะที่สรางราเวรุบาะินาคานาทิตมาราชาสัิโปุทะปิตสาะบุญนามมกลายทีมันโตชุดที่มนโตวนนันโตุมมนาภิคุลพสมิติว่านางอุตรันจะที่สรางราชกุเบรอตาษะสปินคนังาทิตมาราชาสัิโปุทะปิตสาะบุญนามมลายทีมโตชุดที่มันโตวันนัมันโตไอศรีรุปธรนา ปุรมาิสังเตรถวตกินเนนอรุโคบจิมินาเวรุโคกุรตระังทสังจตุรดีมหาราชสมนตตุรดิสัทธรมนาทั้งส่วนในกิลมวติสังวยวินทศากุลเจิกาสธรมายกเตนดวเตนดูวิบูจวิปโลสหะจันทโนกมัสจวกินุันดนิขันดจปนาโทปมันโจเทะสุวจมัตตลจิตสโนจะคันธบุนโลธราชาโชนสโอาคูบันสิเขาเวติมพารูสุริยจะสายเจจินีจะราชโคณาภาษาราชพิบุธมณภพิกรมะ สหัตชการกัลพสตระุปยาคาสจติปิจมุราตตรทาจคุณอาคายยศิโนเอราวัมันาโคสุภคะสมิติวณังเยนะาคาราเชสาลันติทิพาจิชาปะกิวิตุทจคูวิหิยาเตวันมัชปตติตราสุปนาอิติสนมะนะยันตานาคารานมสุปนโตคิมมะกาสิพุโธสนายวิวจพระวิญญานาคาสุปนาอรนามังสุปุทังิตาวิชรเทนัสปุทังสุราสิตาปตโรสุสเตติมันตยัสิโนกัชามาบิสมสุราธนเวกสาวิ ฉันในตะวันเปรียงเส้นนรกปู่ท้าวปะาขมุกสมัยโยธาในพันธเตปิคุณังสมิติงวะนังอาปูเจเทวาปัทภีเจเทโชวายโยตถาขมุกวรุณาวรุณาเทวาสมุจจายาสัสสัมเมตคกรุณาคายิกาคุเทวายาสสิโนุทัสสิเตรัสสากายาสเปนานาตวันยน้อยที่มันตัวยิ่งมันโตวันนับมันโติสัสสินุโมธรรมนาภิกรมปิกังสมิติงวะนังเป็นดูเจติวาสซาลีจติสมัยเจตุเวยเจติเุปนิสัตถิวาเจตมะคุปราคิตาสุเรสุปนิสัตถิวาสุริยมะคุปรคิตา นักานิพุรคิตวะกุมาตะวะลาการบัซังวัสุโสสกุบเาปุริตตัวทัสเตเตัสชากายาสเปนันาตัวนี้น่ทมันโตชิดมันโตันนั้นตัวสัสิโนโมธามนาภิกรมิกุนังสติมนังอาตคุสัพูเทวชลมคิสิคาริวาริสกาจรชาจุมาวกันเซนาสินุวนสตมาจุตธาเจนิกาสุลยารุจิระกัวคัวโสเนสินทัสเตสัสชาคายสสเปนนตัวนี้น่ที่มันโตชิดมันตันนั้นตัวสัสิโนโมธามนาภิรมนั สมณะมาสมณะมนุษย <ess> ์สามมนุษย์สุตมะคิดาปทุสิกาคูอคูมนุทสิกา้คู่รโยเทวายะจตวาเสนโปราคามาบรคาคูเทวายะสัจิโนทัสิเตทัากายสเปนตวนิโนที่มัโติดมัโตนัมัโตสัจสินุมทมนาภิกุิกุรังสมิติวนางสุการรุมารนะคูิคันสสะอุทจะกายะปะมุขคุเทวาวิจักสะธรรมะหหกะชมิสกาเจสัจสิุทัยังอาคาปจโนโยทิสาิวัตติทัสิ รัตติอวกอิาคุประีมตตาทัศเตทัศากายสเปนันตัวนิโอดิมันตัวชีิมันตัวนมันตัิสัตวิรงธรรมนาภิกขุภิกขุาสุพิวันาง แต่เต็มๆวันนี้ก็อยากสัมผัสในหน้าตัวนี้โน้นละมันนึกว่าเย็นอาหารจุ่มเย็นจันเจียสดีชาสับพุทธชาติมักกี้ลังโอคัทินน้ำมันน้ำสลัมตะกี้หมอกัตเตอร์รังนักขังจนน้องวัยสตาติตังสุภมาปรมาตัวจับปุตตะที่มตุสัสนังกุมารติดโซจัตโซภะคัสมิติงปัญหาสุภมาโรกนั้นมาปรมาปิติเตียอุปปัโนยจุดที่มันตัวมิสมากายโยยิสัจิโสสัทธาเสถาอิสรากุปเจกวัตสวาตินนท์เซนจัมปิจตุอัคคาริตุปเทวาตโต แต่จะสเปรย์พิษกันได้สิ้นแต่เทศสัพพะมเกี่ยมารสนาพิคมิปตะกันนาธรรมันที่ยังเกิดขันนาธรรมันทัศน์ราคีนับปัตมาถูกสัมมันตะเปรื่อวารีธรรมะบุญจิตาโกจินังไอจิตาธรรมหเสนอกันนาเสนังเบสิจิปนินทะละมังอาจจะสร้างกตวานะเพร่วังยะท้าปุสกุลมิคุตันเดชะโตสุริจุโกตท้าสุปจาวาติสังกุตสิยังวสีตันจัสมังกบินจัจววกิตวานะจักคุมอัตตวมันติยิสุทัศวเกศเสศเนรเตมารสนาพิคันแต่เทวิยังถิกราบว ในจารักปมรกรุงสุทธะวัตพุทธศาสนานางวิตราเกอินปากมงในสังคมมณฑีอินเชยุงสเปวิญิาณสังขามาพิจติทายยศสิโนโมทันติสัพุตเถสวรกเตชชเนสุตตติเยอะครับสิเวรุส่มังกรสุตังกษีวนาจพารานังปฏิทานันจะเสวนาปูชาญปู้เชียนังในเดมังครุตมังปฏิรูปะเสรษ ปฏิรูปะเทศวาสดิ์เฉพะผู้เพุทจักตปุญญจตาต์สมาปฏิทิจจัยธรรมกัลลุตธังมข้าวสัจจรัติปัญจเรียกจะสุขิโจสุภาสิตาจายาวาจธรรมกัลลุตธังมวัดตาปิตูปัทนานาปุถุศาลาสสังฆ้องานักุลเจ้ากัมันตไตธรรมกัลลุตธรรมขาราจธรรมจริยาจารย์การันจารสังฆโหอนัมัชฌานิกมานีธรรมกัลลุตธังอารติวิริติปปามัจฉาปานาจัสรญมุกปมาโทจารธรรมอิสุธรรมกัลลุตธังมขาระโวจักนิวาโตจัสันตุทิจจักตันจุตากาลีนธัมั กันติจัสสวัจจัสสตาสมณานันจัสสนังกะเรนะธัมมสสกะชัยตมังคะโลตมังตปูจะปรมจรรยัญจะอริยสัจจานัตถสนังนิพพานัสสัจฉิกิริยาจะตมังคะโลตมังพุทธัสสะโลกธมเจิตังยัสสนัมะเตโสกังวริชังเมังเอตมังคะโลตมังอิติสากะตวานสะัะปราจิตาสัพพะสุทธิงกัจะติตัเตสัมมังคะโลตมันติ12บทสวรัตนปริต yang kini bintang itu adalah orang wasa kesuwa yang rata nang benih tangan usah mengerti tetah katanya itu tapi putih rata nang benih tang itu nasa cina suatu yang hoto kayang wira kang matang benih tang itu sekarang sekarang mengisi mai itu Na tena tapi nasa mati kini itu tapi tapi rata benih tang itu nasa cina suatu yang hoto Jamu tas itu baru karena Yesus cing semati mana teri kan jamu semati na tena mau nabi cati tapi tapi ada tanam benih tang itu nasi cina suatu yang waktu dia buka lah tas tentang peserta cetari tani juga nih untuk tidak kini ya suka tas sesuatu kayak itu tidak nih mau pelan jadi pisang tang itu nasi yang waktu ยากุะบวนการมนาสตรเนนการใกามิโนขตมัศสาสนามิเตเปติติตามาตังวิไคและธรรมทานิปุถิงพุทธมานายธรรมปิสังเกตรัตนานันตังอิเตนะสสติณัสวดที่โอตุขีนังบุรานังนวมังสัสมภวังวเรตตจิตายติจิมาวะเสวิงติขีนะปิชายเวรุนิสัานิปฏิติรายยถายมปิติปวยธรรมปิสังเกตรัตนานันตังอิเตนะสสติณัสวดที่โอตุสิบสามกระสรวงธรรมโสดสุวากาตาหวิชิตังเสยโยยาจายังอิตระปชาตทันตสัโปสัสนิจังสัญญาตัดจาริโนในว่าเทโวนาคัน สิบสิบวสุวัตคืสุสุัตสุภัสติตมมิทังเตนะภะขวัตตาชะนัตาปัสสตะอรหะสัมมาสัมพุทธทนะเอตัตุมิห้มาอนุสเวนนะมาปรมัประรายมะไอติกไรยะมะปิตาขัสมปัถานีนะมาตะกเห้ตุมานณยะคเห้นะมาอการะปาฤวิกตเกนะมาทิดตินิชานะขันติยามะภะภารุปัฏฐานะมะสมานโนุขารุยธาตุมิอัตนาวัจนะยะธาอิเมธามะกุศลัยเมธามะสวัจชายเมธามะวินุขารอิตาอิมมธามะสมัฏฐาสมัตินะอัยตายาตุกายาสังวัตตติอัเจน อิเมธามาวินจูปัสธาอิเมธามาสมัตตาสมัติณนายาสุขายาสังวัตตันติธาตุมิเหอุปสัมปัชชาวิหารระยาที่สิบห้าบทสวดอุปเนยสูตร อุปนิยติชีวิตตบปมายุงชรุปนิจัสนะสันติตนะอิตังพยัมรณะเปกมารุปุญญะนิกะยิรัตสุขะวะหะนิอุปนิยติชีวิตมายังชรปนิัสนะสันติตนอิังพยมรณเปมานโลกังสังะจะเสันติโกยทกะเยนะสังะวจะยะอุทะจิตตสะตังสะเปตสะสุขะยะโหติยังีวมะรติปุญญังธัมโมวรกะติธัมมะจาริมโสุจิโนสุขะวะติเอสนิสังธัมเมสุจิเนนะกะติงะจะติธัมมะจาริสะเปสังขารานิติยะปัญญะปะสติธยา สเปสังขาราทุกขาติยถาบัญญัติยปัสติธานิพินตติทุกเขสุมโคสุธิยาสเปตมานัตาติยถาบัญญัติยปัสติธานิพินตติทุกเขสุมโคสุธิยา ทิพภสวนปัญญกัดชาดอกปัญญกัทานเมเกทุติยังองตกีกายแต่ท่านย่ำไม่ทาวิตัางกันให้อปัญญการพะอเวสรางยติปัะทานิวานานิจาระปรุกเจตยานิมนุสยพยาตชิฏาัตังโคเารางเขมังยังตังสารมุตตะมังนังตังสารนมาขมาสัพพตุขะปมุจเติยโจักพุตตะจัทมันจะสังขจัสารานังขะตจัตติอริยะสัจานิสมะปัญญายัปสติทุขังทุกขสมุปปาทางทุกขสัจใจีกำมังอริจัตทังยิ่งการทุกขุปัส สิบเจ็ดมือช่วพระเทกรัตคาทาติดตังนันวาน์ขมอยยานปฏิกงเคขนะตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรตุองวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยนทัติตังไปยันตัปัตัญจานคตังสิ่งใดล่วงไปแล้สิ่งนั้นก็เป็นอันรับไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจจโยธรรมังตถาวิปัสสติสังหิรังสังกุปังตังวิถามรนุปรเยกยบุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันแม่งงันมาคลอนแคลนในทำนั้นนั้นได้บ กัมพูชุราตผู้มีสศีลอย่างนั้นก็ไม่มีแกเราทั้งหลายในี้งแง่รัตตบพิงเอารัตตบตันที่ต่างต่างไปปทศกระตุติสทั้งตจิกเตมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจครณนทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหละว่าผู้อิราตรีหนึ่งจะรุนละปลการชนิดแล่สิบแปดบทสวดพิธอาหารปัจจุเวะคณะปาฐ่าชราธรรมมีอิชรังอันนั้นที่ตัวเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะลุ่งพ้นความแก่เป็นไม่ได้พยาธิฏฐมมีพยาอิคี่ตวเเราามมแกป็นธรรมดาจถึง ขอยคขับพยาธิธมองมีพยาธิอะไรที่ตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจนล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้พระนัทธมงมิมรณะนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจนล่วงพ้นความตายเปไม่ได้กระเพีมีปีไม่น่าเป็นนันนวิณาภาเราจะละเว้นเป็นตตาเราจะต้องพลาดาาขอรของเจริญใจทั้งหลายทั้งพวงกมสุขุมมหิดกามทยยาถกรามยุ่นนี้กาพันธุกรรมปฏิสรโนเรามีกามเป็นของต้นมีกามเป็นพุ่ยบุตมีกรมเปนเดนเกิดมีกามเป็นพุทธิตามมีกามเป็นที่พื่ออาศัยยังกรมกรุษมีพลายน พิจารณานี้ทุกวันทุกวันเทือนเจสิบก้าบทสวดเทวตาโยชนคัถาทุกขปิตาเจนิทุกขายาปิตาเจนิพยาสุกปิตาเจนิสุกขาห้องตุสเปยปิภานิสโวอิวตาจะมีสัมปตังบุญจะสัมปทังสเปเทวาอนโมทันตุสภะสัมปติสิทธิยาธนังทัตังตุสธาจะสีลังละเดรคันตุสภะตาปวนาปิรตตาห้องถูกเช่นตุเทวตาคตาสปิพุทธาบาลปิตาปเจกานันจะยังพลังรัางตานันจะเตจินารกขามันมิสมัสโยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานคัถาหันธรรม ปฏิฐานาคาถาโยพนมมเส อยาเทวตาสันติวิหารวาสีดิตุเปกอรีพุทธิกรเรตายิงได้ิงตาธรรมธาเนนัปวันตุพจิตาสติกรรณเดชาวิหารรมันตะเลทะราชมชนาวกกาจพิกาวสุรพิกาทานาปติยุปสกกะขามาจิติสันยกรรมาจิศราสัพเนปุตตาสุกิตาปวันตุเตชะนะกปุชาัยปิจารณาสบวสังเสจชะจตัดบุปผาติกานิยานิกังธรรมอวรางปติจเตสะเพปิตุกัสกรณุสังขยังตาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมธราจปุคลาสังโฆองุสมโควะทาเยจัยไตยามีระคตุสัทธโมสะเพปิธรรมจารีโนภูติงสััมมมปปปุยททเเเเรวิต 21ิปะฏิฐานปฏิทานาคถาอันฐมยังปฏิทานาถาโยภนมเสพุทธสิทธานิกตัสสะยนัญญนิกตานิเมเตสัญจมะหิโนโตุสตานันตปมนกะเยปิยะคุณวันตาจะมัยหังมาตาปิตะโยทิทาเมจะิทวันเยมัจฉตะเวริโนสัตตาิทันติโลกสมิเตมาจตุโยนิปัญเจกจตุโราสังสารันตาภัะวเยะตังยตปฏิทานเมนโมทันตุเตสยังยิมังนปานันติเทวะเตสังนิเวทะ ມຸຍາທິນະນະບຸນຍານັງອະນຸໂມທະນະເຫດທຸນາສັບພະສັດທາສັດທາຫອນທຸເວລາສຸຂະຊີວິດອະເຄມະປະທານຈະປະໂພດອະໂຕເທສາສິ ข้าวสารทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญเดียข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้แรงบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วก็ฉลองในเป็นที่รักผู้มีคุณมีบรรดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไม่ได้เห็นและส้าวสารทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเป็นก็ตั้งอยู่ในโลกเกิดในภพสามเกิดในภพสี่มีขั้นห้าและขั้นหนึ่งและขั้นสี่ต้องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สารเราได้ทราบกันให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วของข้าพเจ้าแล้วขอสัารเหลาจงง้ก่นนั เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุตรทั้งหลายที่เข้าไปเจ้าให้แล้วขส้สนทั้งพวกจงยาเมีเวียนอยู่เป็นสุขเสมอเถิด,ดและจงถึงทางอันกเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตเหล่านั้นจงสงเรดจเถิด ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและนิจสงแห่งการบูชาพระนรัตไตรด้วยการสะทายายบทส่วนบนพระสูตรพระปริและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดิ์ยังเกิดมีข้าพเจ้าให้ผนจากทุกไปทั้งผวง่ายข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสะทายายบทนิรานเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดมในพรให้แก่พระเจ้าและปุ่งคลพระกริ่งไพริพิน่าโดยวันี้สุเดชพระญาณสังวรนบวรนิเวศวิหารตลอดจนมุ่งคนทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างก็ได้นิจหมายมาและจะจัดสร้างใน